นะ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาจะทดสอบการแก๊สไม้ไผ่แก๊สกะลาของเราครับพี่น้องอ่าจุดครับจุดเป็นฟิวแก๊สครับเห็นไหมครับใสบ้างเลยครับพี่น้องนี่ฮะ
เป็นไฟแล้วครับโอ้ยร้อน
เป็นเป็นนี่ฮะจ่าชายครับผู้ชำนาญการของเราเนี่ยนี
แต่คน่ทำอยู่โน่นนะ
คน <laughs> คนทำอยู่นี่ครับ จากภานุพงศ์ที่รักรักทุกคนนะครับพี่น้องงานนี้เราจะไปโชว์ที่โรงเรียนบ่อไร่วิทยาของเรานะครับ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ แก๊สจากถ่านไม้ไผ่ถ่านกะลาจริงๆก็ถ่านทุกชนิดนะครับที่สามารถเป็นแก๊สได้นะครับพี่น้องเนี่ยฮะ ตามนี้ครับตามเช่นเคยครับเนี่ย นี่เรามาวอร์มเครื่องกันนะครับแล้วเราจะเอาสตาร์ทกับเครื่องยนต์นะครับเนี่ย เห็นไหมเครื่องยนต์สองจังหวะ เบนซินนะครับวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากง่ายนิดเดียวครับพี่น้องนี่ฮะ ทุกยี่ห้อ
ไอ้ที่ลุกๆอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเป็น
มาต่อนี่ฮะสตาร์ทเป็นเครื่องยนต์นะครับพี่น้อง
แทนแทนน้ำมันเครื่อง
แทนน้ำมันเครื่องเบนซินนะครับพี่น้องช่วงนี้น้ำมันแพง
ไอ้แทนน้ำมันเบนซิน เราใช้แก๊สแทน
แล้ว ใช้แก๊สแทนครับแก๊สจากถ่านนี่ครับที่ถ่านพวกนี้แหละครับพี่น้องที่เห็นเนี่ยครับ นี่ฮะแก๊สนะครับพี่น้องเห็นไหมมัน เปลวไฟนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระดาษมาจุดให้ดูก็ได้ เดี๋ยวกระดาษไหนเอ่ยเห็นไหมพี่น้องเห็นเปลวไฟไหมเห็นเนาะไม่ต้องเอากระดาษนะพี่น้องเนาะ
อันนี้นี่
เอามาก็ได้อ่ะมาจุดดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวหาว่าหลอกลวงเอาสูงๆเลยอ่ะจ้า อ่า ฮะดูนะพี่น้องดูนะ
อันนี้มองไม่เห็นใช่ไหมว่าว่ามีไฟ
มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นมันใสอ่าเนี่ยมันใสเกินนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะไม่ใช่เล่นมันมันยากล <laughs> เห็นไหม เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวไฟนะครับพี่น้องเนี่ยฮะอ่าผู้เชี่ยวชาญเรา <laughs>
เรียบร้อยติด
ติดแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยฮะเปลวไฟนะครับ
ก็จะมีที่เอาไปโชว์ก็จะมี
แต่ตัวนี้อ่า
อ่าแก๊ส แก๊สจากกะลาอันนี้เป็นหุงต้ม
แก๊สจากกระแก๊สจะทานจะหุงต้มอ่าต่อไปก็
อ่าเพราะว่าเราจะมาต่อต่อเข้ากับเครื่องครัว
ต่อ อ่า อ่า
นะตัวนี้นะครับที่จะไปโชว์แล้วก็
อ่า
มีแก๊สตัวนี้ต่อจากเครื่องครัวเสร็จแล้วมาถอดใส่ตัวนี้
ครับสตาร์ทกับเครื่องยนต์
อ่าตัวนี้ อ่าเราเอาไปสตาร์ทเครื่องยนต์
เอานี้เอาไปด้วยไหมเนี่ยไอเตาไอเตาจรวดเนี่ย
เราจรวด
แล้วแต่เนาะ
อืมอันนี้เดี๋ยวดูก่อนก็ได้
ดูก่อนเนาะอ่าอันนี้เตานี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยลักษณะเดียวกันเลย
อ่า อันนี้ก็ลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันเลยครับแต่มันกระทัดรัดไม่ต้องใช้สายก็ได้หรือจะ
ลักษณะเดียวกันที่เราใช้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเตา ใช้
อันนี้เตา
ของเหลือ
ของเหลือใช้ครับ
เช่นน้ำมันเก่าแล้วก็
อ่า
น้ำมันพืชเก่า
อ่าครับวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากง่ายๆนะครับเศษขยะทั้งนั้นนะครับพี่น้องที่เอามาประกอบกันเนี่ย ไม่ใช่ของดีมีที่ไหนนะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะถัวก่อนเดี๋ยวไปออกงานพรุ่งนี้
<laughs> อันนี้เศษขยะล้วนๆนะครับพี่น้องจะดูนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ กระป๋องอ่า
เครื่องกรองเครื่องกรองน้ำมันเก่า
กองน้ำมันเครื่องสิบล้อนะครับเราตัดออกครับแล้วก็ทำเป็นที่เก็บน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นก๊อกเล็กๆน้อยๆครับอันนี้ก็เป็นเศษเหล็ก อันนี้ก็ถังปิกนิกนะฮะเราตัดครึ่งเลย แล้วก็เชื่อมลงแก๊สเข้าไปนะฮะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้เองนะฮะเนี่ยท่อรูนี่ครับท่อรูลมอัดลมอ่ะ ขนาด นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เจาะรูรอบๆข้างสี่หกหกรูนะครับ ขนาดของรูก็ หุนครึ่งหรือสองหุนก็ได้ครับแล้วแต่เราครับหกแถวเนี่ยก็ทำแบบนี้ครับ สามารถหุงต้มหุงหาอาหารได้สบายๆเลยครับพี่น้องนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ